ผลการดำเนินงานที่มีชื่อเสียงและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้แก่ ผลงานครู ระดับอำเภอ ครูโรงเรียนบ้านยำกาโนนคำ ได้รับรางวัลเหรียญทองครูดีศรีอำเภอเพ็ญ จำนวนสองรางวัล การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับกลุ่มโรงเรียน ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนระดับเหรียญทอง จำนวน ยี่สิบแปด รายการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนระดับเหรียญทอง จำนวน สิบเจ็ด รายการ เหรียญเงิน จำนวน เก้า รายการ และเหรียญทองแดง จำนวน สอง รายการ ระดับภาค ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนระดับเหรียญทอง จำนวน หนึ่ง รายการ และเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง รายการผลงานนักเรียน ผลงานนักเรียนโรงเรียนบ้านยามกาโนนคำ การแข่งขันทักษะทางวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับกลุ่มโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านยามกาโนนคำ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน ยี่สิบแปด รายการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน สิบเจ็ด รายการ เหรียญเงิน เก้า รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการ ระดับภาค ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน หนึ่ง รายการ เหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง รายการ